สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราพามาอัปเดตที่ดินนะครับ นี่ครับ เราชี้แนวขอบเขตก่อนนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็ลึกเข้าไป ด้านหลังนะครับ ตามแนวชี้นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ มีเนื้อที่1ไร่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านไร่ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะครับผม ด้านหลังก็ติดคลองน้ำแควอ้อมด้วยนะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ ก็ บรรยากาศโดยรอบๆบริเวณแปลงนะครับ ก็จะเป็นที่ดินที่อยู่ริมน้ำ ก็จะได้บรรยากาศ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นก็จะมี ต้นไม้ใหญ่ บริเวณแถวนี้เยอะนะครับ ครับที่ดินของเราแนวขอบเขตก็อยู่ประมาณนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแปลงตรงนี้ก็กว้างอยู่ประมาณ30 เมตรนะครับ ติดถนนลาดยาง ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ถนนลาดยางด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ หน้าคลองน้ำของเราก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับ เสาปูนด้านหน้านี้เลยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็สอบเขต รางวัดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ด้านหน้ากว้าง 30 เมตรนะครับ สุดเสาปูนนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ประมาณสัก 50 เมตรได้นะครับ ด้านหลังของเรานี้ก็ข้อดีก็คือมี พื้นที่งอกด้วยนะครับ ก็ ที่ดินตรงนี้นะครับก็อยู่ห่างจากวัดศาลเจ้านะครับ วิ่งเข้ามาประมาณสัก1 กิโลได้นะครับ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณสัก7 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านท้ายริมคลองน้ำแควอ้อมกันนะครับ ที่ดินคลองน้ำด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองน้ำที่เชื่อมกับแม่กลองนะครับ ถ้าเกิดเรามี เรือเจ็ตสกีนะครับ เราสามารถวิ่งเข้าลงไปยังแม่กลองได้นะครับ ออกไปทางวัดศาลเจ้าก็อยู่ประมาณสัก1 กิโลนะครับผม เป็นที่ดินที่ได้บรรยากาศริมน้ำนะครับ ริมน้ำแบบ คลองอัมพวาเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นพื้นที่หลังเขตเสาปูนนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูหลังเขตเสาปูนตรงด้าน นี่ครับด้านหน้าด้านหลังเสาปูนตรงนี้จะเป็นที่งอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ สุดหลักเขตโฉนดนะครับ ส่วนด้านหลังตรงไปนะครับ จะเป็นพื้นที่งอกเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งราคานะครับ ทางเจ้าของแจ้งไว้นะครับ 1 ไร่ขายอยู่ที่ 3,300,000 บาทนะครับ เผื่อใครท่านใดสนใจอยาก มีที่ดินที่ว่าติดคลองน้ำแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับ ก็ได้บรรยากาศ กึ่งบ้านสวนนะครับ ถ้าเกิดถ้าปลูกบ้าน ทำบ้านสวนมี ริมน้ำแบบนี้นะครับ ก็ ลองติดต่อเข้ามาดูกันได้นะครับ นี่ครับด้านนี้จะเป็นพื้นที่งอกหมดเลยนะครับนี่ครับคลองแควอ้อมตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่เชื่อมจากแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็จะมี น้ำใสนะครับ น้ำใสเชื่อมจากแม่กลองนะครับ เส้นทางน้ำวิ่งตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งไปยัง วัดปากน้ำอัมพวานะครับ ประมาณสัก 20 กิโลได้นะครับ ออกไป สามารถนั่งเรือไปพายเรือหรือเจ็ตสกีไปออกยังปากน้ำวัดอัมพวานะครับ ประมาณ 20 กิโลนะครับ ก็ทะลุไปออกแม่กลองเช่นกันนะครับผม นี่ครับในแปลงที่ดินของเราก็จะมีต้นมะขาม ใหญ่อยู่1ต้นนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่ครับได้บรรยากาศริมน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นบรรยากาศริมน้ำสวยๆนะครับ ท่านใดที่ ชอบนะครับ หลงไหลใน บ้านสวนริมน้ำแบบนี้ก็แนะนำแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชมแนวขอบเขตด้านข้างก็อยู่ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆริมต้นมะขามตรงที่เราชี้นะครับ ยิงตรงไปนะครับผม มีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ นี่ครับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นพื้นที่งอกหมดเลยนะครับนี่ครับ จากหลักหมุดนั้นสุดต้นมะพร้าวนะครับ จะเป็นพื้นที่งอกนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 กับผมเพชรปัญญานะครับผม สวัสดีครับ